วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธี วันอังคารที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมประชุมคณะกรรมการเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ณ ห้องประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบ ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร โดยมีนายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม เวลา สิบสามนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงานสถานประกอบกิจการจำนวน สาม แห่ง ดังนี้ หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคทองอุตสาหกรรมปลาป่น มีลูกจ้าง สามสิบห้า คน เป็นคนไทย หนึ่ง คน และสัญชาติเมียนมา สามสิบสี่ คน ตรวจพบนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการติดประกาศข้อบังคับในการทำงานให้ลูกจ้างทราบ สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดสินสุวรรณสมุทร มีลูกจ้าง สามสิบสอง คน เป็นคนไทย สิบเอ็ด คน และสัญชาติเมียนมา ยี่สิบเอ็ด คน ตรวจพบนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องเกี่ยวกับไม่มีการประกาศเวลาทำงานปกติให้ลูกจ้างทราบ และไม่มีเอกสารลงเวลาทำงาน และ สาม ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงน้ำแข็งสุชาดา มีลูกจ้าง สาม คน เป็นคนไทย ตรวจพบนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการไม่ประกาศเวลาทำงานปกติให้ลูกจ้างทราบ และไม่มีเอกสารลงเวลาทำงาน ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และนางสาวกัญญาณัฐเกียรติทอง นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ร่วมงานประกาศผลและพิธีมอบรางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านทางช่องทางออนไลน์ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนแผนบริหารจัดการชายแดนด้านความมั่นคงจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมพุทธพิชยา โรงแรมนานาบุรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายธนนท์ พรพีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางนิยสาสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าตรวจสภาพการจ้าง และสภาพการทำงานสถานประกอบกิจการจำนวนสองแห่ง ดังนี้ หนึ่ง บริษัทโรงงานปลาป่นรุ่งเรืองจำกัด มีลูกจ้าง ยี่สิบ คน สัญชาติไทย ห้า คน และสัญชาติเมียนมา สิบห้า คน ตรวจพบนายจ้างกระทำความผิดตามมาตรา เก้าสิบ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และ สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดทุ่งคาปลาป่น มีลูกจ้าง ห้าสิบ คน สัญชาติไทย ยี่สิบ คน และสัญชาติเมียนมา สามสิบ คน ตรวจพบนายจ้างกระทำความผิดตามมาตราที่ ยี่สิบสาม พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป เวลา สิบหกนาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าองค์คณะในการประชุมองค์คณะพิจารณาปรับเป็นวินัยผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นวินัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีบริษัท วี เอ ฟู้ด จำกัด กระทำความผิดทางวินัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตราที่ ห้าสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง ฐานนายจ้างแจ้งแบบการจ้างลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีเกิน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ลูกจ้างเข้าทำงาน ณ ห้อง ประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวนายนา ใยบัวทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดชุมพร และการขับเคลื่อนมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับพื้นที่ ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ดชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิทยาเขียวรอด ปลัดจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม วันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดชุมพร พิธีลาสิกขา ณ วัดราชบูรณะ วัดนอก พระอารามหลวง ตำบลท่ามะพา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โดยมีนายธนนท์ พรพีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้จังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน ยี่สิบ คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเล ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ถึงวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน สี่ร้อยห้า คน สัญชาติเมียนมาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และสัญชาติลาวจำนวน สิบ คน